กลางป่าใหญ่ สิงโตเจ้าป่าได้รับบาดเจ็บ จากการต่อสู้กับหมาป่าผู้ดุร้าย มันเดินโซเซไปจนล้มลงข้างต้นไม้ใหญ่ ร้องคำรามด้วยความเจ็บปวด แมวบ้านตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ใกล้ป่าออกมาหาอาหาร มันสะดุดตากับร่างใหญ่ของสิงโต แมวน้อยลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ แมวน้อยเห็นบาดแผลของสิงโต จึงรีบไปหาใบไม้และสมุนไพรจากรอบๆป่า มันค่อยๆใช้เท้าเล็กๆ ช่วยทำแผลให้สิงโต สิงโตมองด้วยความประหลาดใจ หลายวันผ่านไป แมวน้อยเฝ้าดูแลสิงโต ทั้งคอยหาอาหารและเลียทำความสะอาดบาดแผลให้ สิงโตรู้สึกซาบซึ้ง และเริ่มมองแมวตัวเล็กเป็นเพื่อนแท้ ด้วยความดูแลของแมวน้อย สิงโตค่อยๆแข็งแรงขึ้น จนสามารถลุกขึ้นเดินได้อีกครั้ง มันลองคำรามทดสอบพลังของตนเอง เสียงดังกึกก้องไปทั่วป่า เมื่อหายดี สิงโตกล่าวขอบคุณแมวน้อย และสัญญาว่าจะปกป้องมันเสมอ แมวน้อยยิ้ม ก่อนจะกระโดดขึ้นไปนั่งบนหลังสิงโต ทั้งสองเดินเคียงข้างกัน กลายเป็นมิตรภาพอันแสนพิเศษที่ไม่มีใครคาดคิด
กลางดึกคืนหนึ่ง ฝนโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้าอย่างไม่ลืมหูลืมตา เสียงฟ้าร้องคำรามดังกึกก้อง ในบ้านหลังเก่าหลังหนึ่ง มีเงาตัวเล็กๆกำลังเดินไปเดินมาอย่างเหนื่อยล้า นั่นคือโมจิ แมวน้อยขนสีขาวฟู ที่เคยมีเจ้าของที่รักและเอ็นดู แต่หลังจากที่เจ้าของจากไป มันกลับต้องอยู่ตัวคนเดียวในบ้าน บ้านที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นสถานที่เงียบเหงา และเต็มไปด้วยฝุ่นหนา ในทุกๆวัน โมจิต้องตื่นแต่เช้าเพื่อทำงานบ้านทั้งหมด มันกวาดพื้น จนขนฟูนุ่มเต็มไปด้วยฝุ่น ล้างจานจนเล็บเล็กๆสั่นเทา และซักผ้าด้วยน้ำเย็นเฉียบ ไม่มีใครมาช่วย ไม่มีใครมาคอยปลอบใจ เวลากลางคืน โมจิได้แต่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง มันเห็นแมวตัวอื่นมีเจ้าของคอยอุ้ม คอยกอด และให้อาหารอร่อยๆ น้ำตาเม็ดใสๆไหลโรยรินลงมาบนขนนุ่มของมัน แต่เจ้าแมวน้อยไม่เคยยอมแพ้เลย วันหนึ่ง ขณะที่โมจิกำลังลากถังน้ำอย่างเหนื่อยล้า มีเสียงเบาๆดังขึ้นจากประตูหน้าบ้าน เมียว โมจิรีบหันไป และพบกับแมวตัวหนึ่ง ที่ดูสดใสและแข็งแรง กำลังมองมันอยู่ แมวตัวนั้นยิ้ม แล้วพูดขึ้นว่า นายไม่ต้องอยู่ตัวคนเดียวแล้วนะ ฉันจะช่วยนายเอง จากวันนั้นเป็นต้นมา โมจิก็มีเพื่อนคอยอยู่เคียงข้าง ชีวิตของโมจิไม่ได้เดียวดายอีกต่อไป กดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำนิทานเรื่องต่อไปด้วยนะคะ ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจี มีแมวตัวหนึ่ง ชื่อว่า มะลิ อาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กๆ ใกล้ลำธาร มะลิเป็นแมวใจดี ชอบทำอาหาร ชอบดูแลบ้าน วันหนึ่ง ในขณะที่ฝนตกหนัก มะลิได้ยินเสียงร้องแผ่วเบาดังมาจากหน้าบ้าน เมื่อเปิดประตูออกไป มะลิพบกับกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ตัวเปียกโชกและสั่นเทาด้วยความหนาว มะลิรีบอุ้มกระต่ายน้อยเข้ามาในบ้าน แล้วใช้ผ้าขนหนูเนื้อนุ่มเช็ดตัวให้แห้ง ไม่ต้องกลัวนะ เจ้ากระต่ายน้อย ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปข้าจะดูแลเจ้าเอง มะลิพูดพร้อมกับลูบหัวกระต่ายเบาๆ กระต่ายน้อยซุกตัวเข้าไปในอ้อมกอดของมะลิอย่างไว้วางใจ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา มะลิก็เลี้ยงกระต่ายน้อยเสมือนเป็นลูกของตนเอง คอยดูแลและสอนสิ่งต่างๆให้ทุกวัน เช้าวันหนึ่ง กลิ่นหอมของซุปผักลอยคลุ้งไปทั่วบ้าน กระต่ายน้อยกระโดดเข้าครัวด้วยความอยากรู้ มะลิหัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่า วันนี้เราจะทำซุปผักกันมาช่วยแม่สิ มะลิสอนกระต่ายน้อยหั่นแครอทและคนซุปผักในหม้ออย่างใจเย็น กระต่ายน้อยตั้งใจฟังและช่วยเหลืออย่างขยันขันแข็ง เมื่อทำซุปเสร็จ มะลิตักใส่ถ้วยเล็กๆให้กระต่ายน้อยได้ลองชิม มันอุ่นและอร่อยจนกระต่ายน้อยยิ้มกว้าง คืนนั้นฝนตกหนักอีกครั้ง ลมพัดเย็นเฉียบ มะลิพากระต่ายน้อยขึ้นเตียง ห่มผ้าและลูบหัวเบาๆ หลับฝันดีนะ เจ้าตัวน้อยของแม่ กระต่ายน้อยขยับตัวเข้าหาไออุ่นของแม่มะลิ แล้วหลับไปอย่างมีความสุข ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มะลิและกระต่ายน้อยก็อยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นและมีความสุขตลอดไป กลางป่าอันกว้างใหญ่ มีหมูน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าปุ๊กปิ๊ก อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ ปุ๊กปิ๊กเป็นหมูน้อยใจดีและชอบช่วยเหลือผู้อื่น วันหนึ่ง ในขณะที่เดินเก็บผลไม้ในป่า หมูน้อยได้ยินเสียงครางแผ่วเบา เมื่อเดินตามเสียงไป ปุ๊กปิ๊กพบหมาป่าตัวใหญ่ นอนซมอยู่ใต้ต้นไม้ ใบหน้าซีดเซียวและตัวสั่นเทา เจ้าหมาป่า เจ้าเป็นอะไร หมูน้อยถามด้วยความห่วงใย หมาป่าพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ข้าไม่สบาย ตัวร้อนและไม่มีแรงเลย ปุ๊กปิ๊กรีบกลับไปที่กระท่อม หยิบผ้าห่ม และชามซุปอุ่นๆที่ต้มไว้ แล้วนำกลับมาให้หมาป่า กินซุปนี้ก่อนนะ มันจะช่วยให้เจ้ารู้สึกดีขึ้น หมูน้อยพูด พลางห่มผ้าให้หมาป่า หมาป่ามองหมูตัวน้อยด้วยความประหลาดใจ เจ้ากล้าช่วยข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าเป็นหมาป่านะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเจ้าไม่สบาย ข้าก็ต้องช่วย ปุ๊กปิ๊กยิ้มหวาน หมาป่ากินซุปจนหมด และความอบอุ่นจากผ้าห่มทำให้หมาป่ารู้สึกดีขึ้น ปุ๊กปิ๊กดูแลหมาป่าตลอดทั้งคืน คอยเปลี่ยนผ้าเช็ดตัว และคอยให้น้ำขิงร้อนๆ จนหมาป่าหลับสนิท รุ่งเช้า หมาป่ารู้สึกดีขึ้นมาก มันลุกขึ้น และมองปุ๊กปิ๊กด้วยสายตาขอบคุณ ข้าไม่เคยคิดเลยว่า หมูน้อยจะใจดีเช่นนี้ ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าหรือเพื่อนของเจ้าอีกเลย ข้าจะเป็นเพื่อนที่ดีแทน ปุ๊กปิ๊กยิ้มหวาน ข้าดีใจที่เจ้าเข้าใจ มาเป็นเพื่อนกันเถอะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หมูน้อยกับหมาป่าก็กลายเป็นเพื่อน หมาป่าคอยช่วยปุ๊กปิ๊กดูแลบ้าน และปกป้องหมู่บ้านจากอันตราย ส่วนปุ๊กปิ๊กก็ทำอาหารอร่อยๆให้หมาป่าเสมอ พวกเขาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป